ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอเดียมินิ
กันนั่น
เยี่ยมเลยวันนี้เราจะมา ทำคลิปเปิดพัสดุกันนะครับ เพราะว่าได้มีการสั่ง เรียกว่าโต๊ะไม้นะครับ เหมือนกับเป็นของแต่งบ้านหรือว่าเอามาสำหรับ เป็นงาน เป็นพ็อปนะเรียกว่าเป็นพ็อปในการทำ ถ่ายรูปอะไรต่างๆนะครับ อันนี้เราสั่งมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะไปพร้อมๆกันนะครับ ว่างานที่เราสั่งมาเนี่ยถูกใจหรือ ผิดหวังยังไงลุ้นกันพร้อมๆกันเลยนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็เราเพื่อต้องการจะ ตั้งใจที่เราจะสนับสนุนงานที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่งานฝีมือหรือว่างานที่เราทำจากคนไทยด้วยกันนะครับ จากอันนี้ผมสั่งมานะเพราะว่าน่าจะในเว็บออนไลน์น่าจะอยู่ที่สุโขทัยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันแล้วแกะออกมาแล้วเป็นอย่างไรนะครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวเราจะลุ้นไปพร้อมๆกันว่า แกะออกมาแล้วเป็นอย่างไรนะครับ นี่เลย ก็ ขนาดเขาก็อยู่ประมาณสัก70 เซนในประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหาทางฉีกกันนะ กล่องใหญ่นะครับ จะแตกจะหักตรงไหนหรือเปล่านะครับ มาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าการสั่ง งาน แบบนี้เนี่ย มันก็ต้องมีการลุ้นกันหน่อย เดี๋ยวนะ เอาออกทางไหน จะแตกจะหักไหมนะครับ เรามาดูกันเลย ฝั่งนี้นะครับนี่ จะเป็นโต๊ะนะครับ เหมือนโต๊ะญี่ปุ่นนะครับ แต่เป็นโต๊ะไม้นะครับ โอเคเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้จะเป็นโต๊ะเหมือนโต๊ะญี่ปุ่นนะเป็นไม้โต๊ะไม้สไตล์แต่ว่าเป็นไม้สักแท้นะครับ เป็นไม้สักแท้นะนี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูใกล้ๆกันนะครับ การเก็บงานกันนะครับ ว่าเราแกะออกมาจากกล่องแล้วเนี่ยการเก็บงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ การแตกหักไม่มีนะผมว่าถือว่าโอเคเลยนะครับ นะการแตกหักการเข้ามุมการเก็บงานนะครับ ก็ สมกับที่เราอยากจะได้ไหมนะครับ เป็นไม้สักทองนะครับ ก็จะมี ช่วงระหว่างรอยต่อบ้างนะครับ เป็นไม้สักทองนะครับเราต้องการเน้นให้มีพื้นที่เป็นลายไม้เลยนะครับเราจะได้มีความเป็นดั้งเดิมแล้วก็ได้กลิ่นไอของความเป็นธรรมชาตินะครับสำหรับงาน ตกแต่งบ้านได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วว่าพลิกขึ้นมาแล้วเป็นยังไงนะ นี่นะครับ โอเค อันนี้ก็ในส่วนของขาโต๊ะนะครับจะเป็นแบบนี้นะ การเข้ามุมอะไรต่างๆนะครับ ดูกันรอบๆเลยนะฮะ ด้านเขาเรียกว่า ภายใต้ด้านใต้นะครับด้านใต้โต๊ะนะครับก็ เช็คดูรอยต่อขานะครับว่ามีความสมบูรณ์นะครับ แค่ไหนนะฮะ ด้วยความชอบนะผมชอบลายไม้นะครับผมชอบอะไรที่เป็นไม้เป็นธรรมชาติฮะ ถ้าเป็นไม้อัดผมก็จะไม่ซื้อนะ ครับ อันนี้จะเป็นไม้ทั้งชิ้นเลยนะครับ บางจุดอาจจะมีรอยแง้มๆนิดหน่อยนะอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยการขนส่งน่ะบางทีเรา ถ้าเราเข้าใจการขนส่งเนี่ยเราเวลาเราแพ็คเราต้องมีอะไรดันขานะครับดันขาด้านมุมนู้นกับมุมนี้นะครับเพื่อดัน อาจจะต้องเป็นอะไรที่แข็งแรงนะครับช่วยในการแพ็คนิดนึงนะครับ อาจจะเพิ่มต้นทุนในการแพ็คแหละแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มีการโยนหรืออะไรก็ตามนะครับทำให้ขาเนี่ยเกิดอาการง้างนะครับ มีการรอยแยกระหว่างตัวนี้นะครับมันไม่เข้าฉากกัน อันนี้ก็ ไม่เป็นไรเราจริงๆแล้วเราซ่อม เราปรับได้นะครับ แต่ผลโดยรวมแล้วครับสวย ชอบเลยนะครับผมชอบไม้ เอาไปวางบนโต๊ะนะครับทาขัดแลกเกอร์เงาๆนะครับ ในส่วนที่ว่าขนส่งมีการ ขนส่งหรือว่าทำให้เกิดอาการแบบว่างอๆนิดๆหน่อยๆเรา ก็มาแต่งเอานะครับ เรื่องนี้ไม่ได้เรื่องซีเรียสเลยนะครับก็เอามาแต่งได้ จริงๆแล้วเนี่ยช่องระหว่างขาเขาเรียกว่าขาค้ำแกน <coughs> ขาค้ำเสาเนี่ยฮะขาตั้งเนี่ย อาจจะต้อง modify นิดนึงอาจจะต้องยิงนะครับอาจจะต้องยิงสกรูยึดนะครับ อันนี้เดี๋ยวถ้าผม <coughs> มีเวลาผมก็จะยิงสกรูยึด ฮะ โอเคเข้าที่แล้ว นะครับ ด้านบนก็นะครับเป็นลายไม้อย่างนี้ครับมุมสูงนะฮะ มุมสูงเป็นลายไม้นะครับขนาดรู้สึกว่าจะเป็น1เมตรคูณ1เอ้ย80เซนคูณ80เซนครับค่อนข้างใหญ่ไม่ถึง1เมตรนะ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันดีกว่านะครับว่ามีความกว้างยาวเท่าไหร่นะครับ ตามที่เราไว้นี่ไหมนะครับ กว้างอยู่ที่65เซนนะครับนะกว้าง65เซนแล้วก็ ด้านโน้นล่ะความยาวเท่าไหร่ อ๋อความยาว70อันนี้เขาจะประมาณ70ประมาณ71เซนนะครับ ความกว้าง71นะครับ65คูณ71นะครับ แล้วก็ความสูงจากพื้นนะครับ ความสูงจากพื้นนะ ความสูงจากพื้น25เซนนะครับความสูงจากพื้นนะฮะ25เซน นะครับ สมมติว่าโต๊ะนี้เป็นโต๊ะญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง แต่งวางกันหน่อยซินะครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะก็แบบนี้นะ อันนี้อาจจะนั่งทำงานนะครับ ก็นั่งเหยียดขาไว้ใต้โต๊ะได้นะ นั่งทำงานนะครับเหยียดขาไว้ใต้โต๊ะได้ ก็สูง25เซนจริงๆสัก30เซนกำลังดีแต่ว่า30เซนก็ สูงขึ้นมาประมาณนี้นะครับแต่ว่า25เซน พอเรานั่งแล้วเราเหยียดขาได้นะครับแล้วก็มือเราเนี่ยมันไม่ได้นั่นจนเกินไปเราวางอุปกรณ์สิ่งของไม่ว่าจะเป็น คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับวางเมาส์ทำงานนะครับ ก็โอเคนะครับผมว่าแล้วนะครับ ได้อยู่นะครับได้อยู่ สวยนะครับต้องยอมรับว่าสวย งานเก็บงานได้ในระดับหนึ่งนะครับ ในราคาที่ไม่แพงมากนักนะครับ ไม่ถึงพันเลยนะครับ600ไม่ถึง700เลย600กว่าบาทค่ารวมค่าส่งแล้วครับ นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการรีวิว โต๊ะไม้สักนะครับที่เอาไว้สำหรับเป็นโต๊ะญี่ปุ่นเอาไว้ทำงานเอาไว้ตั้งอุปกรณ์เอาไว้สำหรับงาน เขาเรียกว่าอะไรงาน interior แล้วก็งานสำหรับเป็น prop ในการถ่ายรูปนะครับ โอ้ได้หลายอย่างเลยนะครับเพราะว่าที่สำคัญคือเป็นไม้สักนะครับไม้สักทอง ซึ่งมีความ เขาเรียกว่ามีลายไม้ที่สวยนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องไปขัดเพิ่มนิดนึงเพราะว่าเป็นงานที่เขาทำมาอาจจะดิบๆนะดิบๆแต่ว่าเก็บงานได้ดีแล้วก็สวยแล้วก็ ถ้าเก็บมากกว่านี้ก็มันก็ไม่คุ้มราคาเขาแหละเราต้องเข้าใจ ในการทำงานของคนที่ทำสินค้าแบบนี้นะครับ มันอาจจะไม่ได้กำไรมากแล้วก็ไม่ได้ อะไรมากเพราะว่าเขาทำบางทีอ่ะเพราะด้วยความชอบนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะมองในเรื่องของ กึ่งศิลปะแล้วก็งานฝีมือนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อันนี้ก็จะเอามารีวิวให้กันดูนะครับเพราะว่า โครงการของช่อง ไอเดียมินิการ์เด้นก็คืออะไรที่เกี่ยวกับงาน ตกแต่งบ้านแล้วก็ของแต่งสวนเนี่ยเราได้มาแล้วเราก็จะมาถ่ายแล้วก็มารีวิวให้กันดูนะครับว่า อะไรที่มันน่าสนใจนะครับเผื่อใครสนใจนะครับเราก็จะมีช่องทางที่ นำเสนอสินค้าความเป็น ของไทยนั่นเองเป็นงานฝีมืองานหัตถกรรมนี่แหละโอเคนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการแกะกล่องพัสดุในการรีวิวโต๊ะไม้สักนะครับจาก ผมสั่งผ่าน Shopee นะครับแล้วก็ พอไปดูเช็คดูแล้วผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้มาจากสุโขทัยนะครับมาจากสุโขทัย ก็ โอเคนะครับโดยรวมเป็นปลื้มนะครับอาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะเราไม่เคยซีเรียสเรื่องงานพวกนี้การขนส่งเป็นเรื่องปกติถ้าคุณอยากได้อะไรที่มันสมบูรณ์ 100% ขาไม่มีรอยแงะรอยง้าวคุณต้องเดินทางไปซื้อเองนะครับแล้วการเดินทางไปซื้อเองค่าใช้จ่ายแล้วก็ในเรื่องของ เวลานะครับหลายๆอย่างนะครับมันอาจจะไม่ได้อย่างนี้แล้วก็ที่สำคัญคือราคาที่ไม่ได้นะครับ ในราคาขนาดนี้แล้วเราได้ชิ้นงานแบบนี้ซึ่งไม่ใช่เป็นไม้อัดและเป็นไม้สักแท้นะครับผมว่าสุดยอดนะครับต้องยกเลยว่า 10 ให้ก็เรียกว่าคะแนนเต็ม 10 นะให้ 9 เลยสำหรับงานชิ้นนี้ชอบนะครับโอเคนะครับผมทั้งหมดนี้ก็เป็นช่องไอเดียมินิการ์เด้นนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็อีกคนนึงก็คือน้องไอเดียนะครับเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาช่วยกันเรานะครับก็คือเป็นลูกสาวที่มาทำนะครับช่องนี้นะครับเราจะได้ มีผลงานมาให้ชมกันนะครับฝากด้วยนะครับลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ